คือกลาโหมที่เราต้องรอเขาบอกว่าต้องรอจริงๆต้องรอ
อืม
คือเดี๋ยวบิ๊กแก้วพอหมด ระยะของข้อกติกาของปีเนี่ยบิ๊กแก้วก็จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมใช่ไหมแล้วก็บิ๊กแก้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ปรารถนาโอเคเราไม่ต้องพูดเรื่องบิ๊กแดงว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันหรืออะไรกันยังไงแต่บิ๊กแก้วเนี่ยตอนเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็เป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดีอันนี้ทหารเล่าให้ฟังว่าทำหน้าที่ได้ดีมากบิ๊กแก้วเนี่ยก็มีลูกสาวหนึ่งคนซึ่งเรียนจบแล้วทำงานแล้ว
2 ปี อ่า อืม
แล้วก็มีคุณแม่นะคะที่ชราภาพ บิ๊กแก้วเนี่ยก็ตั้งความหวังเอาไว้ตั้งปณิธานไว้ว่าเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยอยากจะไปบวช
อืม
อยากจะไปบวชจะนานแค่ไหนไม่รู้นะแต่อยากจะไปบวช ขณะที่กำลังคิดว่าเราจะไปบวชและจะบวชอะไรยังไงไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ยก็มีคนบอกว่าแก้วแก้วไปเป็นกลาโหมหน่อย แกบอกแก้วไม่ได้อยากไป หาคนอื่นเถอะเขาบอกช่วยกันหน่อย ตอนนี้ต้องช่วยกัน คนที่ไปและประโยคเดียวที่ทำให้บิ๊กแก้วเนี่ยบอกว่าไปก็ได้นะเสร็จงานแล้วต้องให้เรากลับมานะเราจะไปบวชก็คือว่าเขาพูดว่า แก้วจะได้คุยกับรัฐบาลได้รู้เรื่องคือเขาแบบปณีประนอมกัน
อืม
เพราะว่า รัฐบาลไม่น่าไว้วางใจ